นิบเจ้านาง
เอา
เต้หนีเลยแม่กระเปิน
อ้าว
เขาก็เฮ็ดไปสี่ละ เนาะ
โอ้ยงามบ่งามเพิ่นก็แกะเอาคือเก่าเนาะ
แม่น ใส่ไปโหลด
อ่านเกสร
แก
ถึงจะพักกันเฮ็ดเดี๋ยวเฮาเขียนหนังสือให้หยิบไปเลย มีไผแหน่ปะนาง
พอมึง
แม่ถือเลยตัวถือกะ
พอมึงพอกู <laughs> อ่ะ
โอเคโอเค
พอมึงพอกูแม่กู
ปะนางเนาะซื้อเจ้าซื้อเจ้าผู้เดียวแล้วว่า
เขาก็อยากเห็นเลย ไปซื้อเอาอะไรนะปะนางเนาะ
เสือก็ได้
เสื้อก็ได้มันหักถูกเพิ่น
ฮะถึงแปลว่า
แมน กีบออกกีบ
เออ
เข้าใจป่ะ
ซาว สมมุติว่าต้นหนึ่งมี20,000ก็ซื้อ40เขาได้กำไร20,000
อืม
อ๋อแบบว่าแต่ว่าเขาซื้อนี่เขาจะได้กำไรเนาะ
อืมเรียกว่ากีบออกกีบ
เห็ดบ่นั่นแล้วอยู่เฮือนมี
เอาสบายดีดูแล้ว
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าทั้งในและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางสาวดวงก็มาอยู่เพื่อนป้านางเนาะมื้อนี้ก็ มาห้อยต้นซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง ฮักก็ห้อยแล้วสองต้นเนาะ สบายดีป้านางเห็นแต่
โดยสบายดี
ทางข้างเพิ่น 40 40 เห็นเป็น45อันนี้45
อืม คะแนนได้เบิ่งอันนี้บัดฮ่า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 เขา
ได้ยินแต่เสียงอานนท์แน่นอนมัน
อืม
อานนท์มานำมัน
ใช่ได้หรอ นี่ก็สิ
45ต้น ติดต้นไว้อันเอาลงวัดเนาะ มือใส่บาตร ป้า ป้าตีน
ใส่แท่ง
ฮะ
ใส่แท่ง หลากดิน
แม่น เพราะอันเอาแถวละหา อากาศสิดาคือเก่า ไผ่ดิ้นกับติดสูงสูงขึ้น อีกต้นเดียวกันนะ เสียงไผ่เมื่อกี้นี่ อันนี้ใส่สามบ่ แต่บ่ฮู้ว่ามันใส่ต้นเท่าใดเด้อ ใส่สามเนาะ นี่แค่นี้ก็ได้อัน นะ ค่าตัวนี้ ตัวนั้นนะ 20 23 26 29 30 32 34 34,000นะตัวนี้นะ บัดเวลาเขียนใส่เลไหลใหม่เนาะเพราะว่าเฮายังสิเขียนอัน หนังสือใส่เนาะแต่ละต้นแต่ละต้นว่าของไผของไผ
นี่แล้วมันห่างแก้วนิบอันห่างอะไรมันเลยก็เลยลากดิน
นี่ เอายับขึ้นอีก
แม่น
พยามัน
มันก็เลยลากขี้ดิน
ยับขึ้นคือครึ่งที ไม่ได้ครึ่ง โอ้ขยะมันไม่เป็นไรจ้ะ ยังซองต้นพวกนี้นะ ยังเงินเท่าไรละใบละพัน หาต้น 500,000บ่แตกมานี่
แสนซื้อกินน้ำแน่ละ
<laughs>
แสนซื้อกินน้ำ
บ่นะว่าจะเห็ดต้น
บ่ถึง
อันนี้หลายๆกว่า ตัวนี้กับตัวนี้ลาย น่าจะลายเป็นไร
ได้ ต้นพอแม่กู
ฉันถ่ายคลิปอยู่นะ <laughs> แล้วแล้วนะ ได้เอาแล้วตัวเอื้อยบอกนี่
แหมได้บ่เห็นเวลาจะดี
อ้าว
เอาเอิ้นสะบนสะบนกะบ่มีสายอยู่
ก็ไปใส่
จ้า
มันว่าเขาป่าเขาดง
ว่าอยู่แชทหาคือได้
จะเสร็จหาเอื้อยบอก
แชทหาปะนาง
โอ้โหโทรศัพท์ไป
ปะนางปะนางกำลังไปเด้อ
ได้ยินไม่ติด
อยู่บ่ สบายดี
เอาห้อยอันนี้ใส่
ยังไงบ่ต้นบ่
ห้องเชื้อเท่าไหร่ ใส่ให้มันหมดเลยบ่หรือว่าจะเอาไว้ใส่บาทอีก
อืมคักแท้
สอง
คือเห็ดไวๆแท้
สี่
เออปวดท้องด้วยมันยาก
เห็ดไว้
มันยุ่งยาก
อ้าวมันไปได้แล้ว
ใบละสอง
ตัวนี้ได้จ้ะ
ยังไว้ไล่ตัวนะ สอง
4 5
หก
2
เจ็ด
4
แปดเก้า10
3
11 12 13
4 6
3
7
14
2 4
16
6
17
10
18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29,000
เอาดวงหนีทางเงินบ่
งามอ่ะ
เออ
แม่นกระเดียดทางเงินนี่แหละ
เอามาเป็นชื่อเลยจ้ะ
เอาเผิดกระพดออกแต่ทงย่างเวลาเผิดสิไปซื้อก็
โอ้ยเพิ่งก็เอาไปชื่อมัดนี่ล่ะเพิ่งบ่เอาออกเนี่ยแต่ทงยาง
มันขาดเอาใช่บ่
นะ
มันขาดด้วย
โอ
เพิ่งก็ค่อยแกะติ
้ย ไพ่หนีก็คือกันล่ะ
เออ เด็กแบบนี้ก็งาม
โอ้ยมันบ่งามเด้
งามแล้ว
มันคนเห็ดมันบิดเบี้ยว ตัวนี้นี่มันบ่งามนะตัวนี้
โอ้ยมีจะแบบงามนั่นเลย เบิ่งมาเพิ่มเติมแบตจะด้วยนะ เดี๋ยวไปพุ่นเลยบ่มีแบต
บ่มีไฟฟ้าบ่อยู่บ่
บ่มีนะอยู่ตาถ่านมันเป็นชนระบบโอ้ยหยังวะ
เฮาบ่มีเขาเครือข่ายอีก
เออสัญญาณกับหาเนี้ย
เอาเฮาเห็นอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เอามานี่ นี่เบิ่งใหม่
เพื่อสิได้ต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมือใหม่ฮัดทำ บ่ผ่านนะ
แล้วก็หัวมันให้จุ่มเข้ากันมันสิแบเห็นหยัง แล้วก็จุ่มเข้าไปสิโอ้ย
โดย เฮายังบ่ลืมเจ้าก็อย่าเผาให้ร้าน เอาเฮากระจุ่มแล้วมันคือบ่จุ่มละหัวมันนะ
เอาวี่ตัวนั้นเห็นไหมเอาใบวี่นะ
ได้ตัวนี้ได้ยังตัวนี้
มันบ่มีใบวี่นะคะบอกให้ถอดเอาใบวี่นั่น
ใบวีตัวนั้นก็เอาเข็มนิบคือเก่า
ก็มัดต่อกันกับเสือกตัวนั้นค่ะ เออโอ้ยปึก
ถ้ามันสั่นโทษ
หันตัวนั้นก็ดึงขึ้นไปหัน
ไปถอดของเพิ่นเพิ่นสิให้แล้ว
อืม
อันนี้บ่
คุณบอนเจ้าโลกเบิ่งฮะ
อย่าให้ล้าน
นี่บอนเจ้าน่ะมาพี่
พูด
เจ้าเฮฮาผู้เดียวโลด
ไม่เท่า ไม่เท่ากับหลานสิตีกันแล้ว
ฮะ
เพิ่นนั่งโทรศัพท์
ย้ำมาย้ำมาอยากมาให้เฮาหายเพิ่นฮะ
เอาจับไว้เด้อเงินสิปิ้วเงินสิปิ้ว
ฟิวแล้วบ่เติมเงินไว้บ่
ใครเห็ดนี่จะถามหาสร้างเด้อ
ดวงเต็มๆเลยแล้ว
สะดวงบ่ได้เฮ็ดเด้อปะนาง บ่ผ่านซ้ำพี่น้อง
เออฉันนั่นละบ่ลากดินโอเคแล้วล่ะ
สะพานน่ะ24ได้แต่24เมื่อกันรับเพอไปหลายอันอยู่
คือบ่เห็นแบบนั้นซะตัวจะเป็นงาม
อ้าวปะนางว่ามันยาวโพด
เบิ่งเลยลากที่ดินอยู่
ก็เปลี่ยน มันงามแหละมันบ่ได้ลากจะอย่ามาเว้า คือบ่อันน่ะให้เฮาอันนี้นะ ใจใหม่ได้ไหม
จับอ่อนใส่จับอ่อนใส่นะ
มันไปคนละหัวคนละหางเอาไปทางเดียวกัน
อ่ะ ลาตีมาอย่านั่งหันใจมา
เห็นอะไร
มาเต่าก้นเต่าหัวนี่
เอาเบิ่งอันนี้เขาก่อน
มันไปคนละทางอะมันบ่งามเวลาเฮาใส่ต้น
ป้า 10 โมงเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ แท้ๆละไปเที่ยงนี่แหละ
ข่อยยังไปหาหน่อไม้แต่เช้าก็บ่ได้ไป
อืม
อาเจ้าห้อยเด้อฮะเฮาสิเขียนเด้อ
ค่ะ
เฮาสิเขียนเจ้าห้อยกับลาตี
เห็นอะไรเลย
เอาห้อยใส่ต้นนี้เจ้าบริหารเงินนี่ได้ให้มัน
เฮาเบิ่ง
มันเหลือก็ไว้ให้เราใส่ปาก
เห็นอะไรเด้งกระถือ
มันบ่ถือมันอวยคนอวยหาง
นี่
เออ
เอาถ่านที่ซ้อนไว้ข้างนี่
อาทานเกสรลงลุ่ม
โอเค
ทานเกสร
ถึงเจ้าพักกันเฮ็ดเดี๋ยวเฮาเขียนหนังสือให้คิดไปเลย มีไผแหน่ปะนาง
พอมึง
ได้ถือเลยตัวถือกะ
พอมึงพอกู <laughs> อ่ะ
โอเคโอเค
พอมึงพอกูแม่กู
ปะนางเนาะซื้อเจ้าซื้อเจ้าผู้เดียวแล้วว่า
เฮาก็อยากเห็นเด้ ไปซื้อเอาอะไรนะปะนางเนาะ
เสียก็ได้
เสื้อก็ได้มันหักถูกเถอะ
ฮะถือแค่ว่า
แมน กีบออกกีบ
เออ
เข้าใจป่ะ
ซาว สมมติว่าต้นหนึ่งมี20,000ก็ซื้อ40เขาได้กำไร20,000
อืม
อ๋อแบบว่าแต่ว่าเขาซื้อนี่เขาจะได้กำไรเนาะ
อืมเรียกว่ากีบออกกีบ
เห็ดบ่นั่นแล้วอยู่เฮือนมีไม่เท้าเห็ดไม่เท้าบ่ ซื้อมาแล้วไง
เห็ดเนี่ย
นางได้เห็ดต้นกระพึก หนึ่งต้น
ใส่นามสกุลนะบ่ต้องเว้าจ้ะ
คือว่ารวมเมื่อหาต้นเลยบ่ ถ้าเฮาเขียนตอนนั้นเฮาเขียนอันไหนอันนี้ก็ต้นหนึ่ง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 เฮาเขียนตอนเฮาเห็ด
เอาวะ
อืม เพราะว่าเฮากระทำเจ้าอยู่ไทยคือกันบ่
ก็เห็ดมาอยู่ไทยแล้วนะ
เห็ดอยู่ ในการเฮ็ดให้ก็ซื้ออยู่อีก
นี่แหละบอกคนอยู่ในใจนี่แหละไป
ตัวหนังสือก็ขี้ร้ายขี้ร้าย
โอ้ยงามเลยนะม.4
ม.4ให้อัน
ม .4 น่ะ
หนังสือคือไก่เขียน กับไก่แม่ลูกอ่อนลงมาแต่คอน
ใครจะเป็นก็ดีแล้ว
พอได้เฮียนว่าเขียนงามเขียนหยัง
เดี๋ยวก็แต่อ่านได้เขียนอันนั้นน่ะ
เจ้าของอ่านได้แล้วพ่อ
โอ้ยก็คือเขี
นางได้เห็นต้นกระพึก
ยนสื่อไปเห็นเวียค่ะนี่มันก็สิงาม
เขาว่าต้นกระผึก
หนึ่งต้น ต้นกระพึก หนึ่งต้น
เจ้าเกลือแล้วอันนั้นครบจ้ะปะนะ
ยัง
แค่ เออ
มันมีอย่าง
ขี่
ที่อย่าง
นักครู่เพิ่นก็อ่านได้อยู่ดอก
โอ้ยเป็นยังสิบได้โตปะนะนั้น โอ้ตัวใหญ่เลยเขียนผักเลย
แต่อย่าเอาหมดกระดาษใหญ่เลย
นางนาง
ให้แก่เท่าวัน
ซื้อแล้วซื้อแท้ก็ซื้อหวานบ่
คำประเสริฐ
<laughs> คิดว่าซื้อแท้แล้วซื้อหวาน
ข้าววันคำประเสริฐ
คำประเสริฐ บ้านประเทศสว่างเหนือ
โอ้ยบอกเดียวกันนี้ตามไปหา ตามถึงบ้านเลย
เขาเขียนไปนี่เขาก็ย่านยาครูอ่านบ่ได้เขาก็เขียนดีๆแล้วว่าก็สุดดีสำนี้แหละ
โอ้ยแค่ไปเอาเงินใส่นี่ก็บ่ถึงเนาะไอ้ดวง
ยาครู
บอก
เอาเพิ่นเอาออกมาแต่วัด
ยากู้บ่ โอ้ขอโทษ
แต่พวกอัน
ก็ไม่ออกค่ะ
ขอโทษ
แม่อ้อหั่น
แล้ว
บ่ได้ตั้งใจ
แหละ ยาครูเพิ่นก็ปลดออกมาบัดนี้
เออคิดว่าปะนางเลย แล้วเนาะเห็นกองอยู่นี่ไว้ อย่าไปพูดแบบนั้นนะ
นะคะ
ห้อยเลย คุณจ้าเสียห้อยได้ก็ได้
ห้ามบ่ค่อยห้อยห้ามนะห้ามบ่ว่าห้ามบ่ห้อย
เอาสองคนเดี๋ยวเห็ดแบบได้ก็ได้แล้วแต่แบบไปแบบไม่
วาย
ตัวนี้50โลเป็นเนี่ย
เดี๋ยวนะฮะถามได้ปะนางเลยเขาเลยบอกเอามาอยากจะบอกนะ แต่บ่ถึกใจถามก่อน
ถามว่า
อันนั้นน่ะหวานนั่นแหละ
มันเป็นอย่างนี้
โลซาวพันแล้วบัดนี้ ทางใบนะคิดแต่บ่ได้มีแต่หัวได้ ทางใบทางหางแบบมีแต่ดินอีหยังหั่นน่ะ
นางในต้นกระพึกหนึ่งต้นให้แก่ทาวันคำประเสริฐ จำนวนเงินเอาต้นได้
ต้นนี้
บ่ให้พอบ่ต้น
เด้ต้นใดนับเบิ่งนี่เอา
เอาต้นหลายๆนี่บ่ต้นนี้บ่ฮู้ว่ามีจักคันอ่ะ
เขาก็หนีบขางมันไว้สิล่ะเออเขาเห็นนะหนีบขางมันสิเวลาเขาเช็ดมัน
เอ้ยเฮ็ดโลดต้นน้ำมอบให้แล้วหมดแล้ว
อันละแถวอันละแถวอ่ะนี่มึงดูอย่าหนีบเงินเด้อ
อ้าว
สิขยายขยายออกใหายอยู่
เราบ่เคยนี่ไปนี่เบื้องนี้บ่ เบื้องนี้ เห็นบ่
10 20 23
มันบ่ออก
หืมเป็นบ่เบิ่ง
26
มันบ่ออก
น่ะป้าเห็นเบิ่งเด้อ
มันติดกับอันนี้เลย
27 28 29
เราเห็ด แห้งโพดบ่
30 31
มันบ่ครบ
32 33
เออ
34 35แม่นบอกคือหอด35ละบาท หนีบเองแต่ลงเอง แถวละหา
นี่เพื่อน มาตัวนี้คือ
20 23 26
ปวดสันหลัง
29
นั่งนะปวดเราก็ปวดนั่งดนๆนะ
31 32 33 34 35เออ35,000
เห็นให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ในดังอ่ะ
อืม มันกันไม่เป็นคนมัน
เจ้ากรรมนายเวร
มื้อนั้นได้ยินยาคู่เพิ่นอ่านอยู่บ่ มื้อนั้นได้ยินยาคู่เพิ่นอ่านอยู่บ่
ได้อ่านอยู่บ่ดูสิ
อาจจะไปมอบให้
เมื่อไหร่
มื้อเฮาเห็นลงวัดมื้อนั้น
อ่านที่
แบบนี้บ่เอาขึ้นเทิง
แบบนั้นก็ได้ติ
เนี่ยหรือเอาไปสิบ่ แบบนี้ได้
ยังมาถามเฮาเห็นบ่
คือมัน
เฮ็ดเองอะยังถามเฮา
คนอ่านก็อ่านบ่อ่านก็สร้าง
ฮะ เฮาลืมต้นหนึ่งได้นี่นะ
เบิ่งคลิปเด้อ ลงบ่
อันนั้นแล้วมันจริงล่ะ
พอ เดี๋ยว ลงกับเต็มได้ปีมา ต้นละ3,000เนี่ย ลืมต้นหนึ่งเขียนใส่38 15 38
ลาตีก็บ่ได้เลือกเนาะ มาหนึ่งก่อน
เอาเฮาอันนี้ให้เด้ แต่ว่ามันเป็นเอง
นี่บอกว่า1,100เอามาดู คงมืดละบาดนี้ บ่
มันบ่ครบบ่ดวง
ครบ
โอ้ยยุงเนาะ
มันบ่ครบ
37
บ่ได้ไปแหวะเอาเลยว่าสิมาเอาเจ้าศาสนา
เอาใส่ 37,000เนาะ
บุษบาก็ให้เราย่างไป
มาพี่แต่ละคือนี่ไปต้นค่ะ37,000
โอ้ยบอกไม่เห็ดซอยกันได้ไปแต่ว่าเห็ดไว้ยังว่า ลักปวงไปทางใดอ้าวเจ้าขึ้นอันนี้ก็เจ้าขึ้นดัง
ไปแล้วสบายได้แล้ว
โอ้ยอย่าปากดังหลายเปิดคลิปอยู่ เปิดคลิปอยู่
อานนท์
โอ้ยน้ำมือบิ๊กเขาบ่ได้มาสั่งมาเพื่อน
ๆโอ้ย อย่าห้องดังเบิ่ง
เที่ยว
เคยเขียนให้แน่ตัวหนังสืองามน่ะ
ตัวชื่อข่อยกับบ่งาม ตัวชื่อพ่อไอ้เที่ยวละงามตัวชื่อข่อยน่ะขี้ร้าย
ย่านยาคู่เพิ่นอ่านบ่เป็น
ได้อยู่ดอกเพิ่นแฮงงานเป็นสำนั้นแหละ
โอ้โอ้โอ้เบิ่งลมนะ ลบลบกลับไปแม่เงินน่ะไปเด้
ว่าลงไปเลยสิบ่สิ
จะจีกเด้อบัดนี้เจ็บแล้วให้แล้วจะจีกเด้อ
เอาใบใหญ่ปานนั่นเป็นกระดาษ
ว่ายเฮาอยากได้ใหญ่เนาะ
เอาใหญ่ๆโลด
ยาคู่เพิ่นจังเห็น
ไปฮอดเพิ่นก็ดึงตุดดึงตุดเอาเลยแหละ แล้วก็ไปรวมกันเมียน
ติดอยู่กกเลยเนาะเฮ้ยเนาะติดอยู่กกเลยเนาะ
กินโลด กันลมนะ ลมพัด
โอ้
นี่
ยปวดหัวนี่
ยายประเจออยู่อ้าวคือบ่เห็นนำมาแล้วนี่
อันนี้นี่มือเอามาใส่อันนี้จนเอามาใส่ซอยเลยดิ
ตอนนี้ให้พายกันให้พายเนี่ยสิเขียนสื่อไว้เนี่ย
เอาไปโหลดเอาไปโหลด
อ้าวสื่อพ่อสื่อแม่เจ้าฮักก็บ่ได้ฮู้เนาะว่าให้เอาเขียน
ปะโทษยายมึงยังบ่ฮู้อีกยาม
บ่บ่บ่ บ่ฮู้จักแต่แม่เฒ่าข้อยปู่ย่าเขาบ่ได้ฮู้สื่อได้ เอาเว้ามาให้เจ้ากรรมนายเวรนำบ่
เออ
ให้แก
มีกล้องว่ามีบ่มีกล้อง
ให้แกเจ้ากรรมนายเวร เขียนบ้านเมืองคือกันบ่อันนี้ก็
เพี้ยนเลย เจ้ากรรมนายเวรเขาจังหู้เด้ชื่อนางกับนางกับหลายคน
ค่อยบ่ได้ใช้นามสกุลเพิ่นบ่
ใส่
คงมัน มันนี่จักมันสิไปเอาน้ำนางไตแล้วมันนี่เอา
ใส่ละเอียดก็ได้ใ
ฮะ
เออ
ส่บ้านเมืองนะนี่แหละแขวง บ่ได้ว่าแขวงดอกใส่บ้าน
นางคำประเสริฐบ่
ลูกก็
ซื่อ
เอ้าเฮาก็เฮ็ดแนวนี้เนาะ
มันนี่ผู้ตายกับสิไปเอาน้ำผู้ใดแหละผู้อันนี้ก็นางฮะอันนี้ก็นางบ่แม่นญาติผู้อีกก็บ่ได้กินแท้ๆเออ เนาะ
เขียนใหม่เฮาเอาเจียมาหาใบแล้วอยู่เฮือนโตมีบ่
บ่มี
หาใบจะว่าหาต้นเฮาก็เอามาเป๊ะๆเลยเด้นี่
เฮ้ย บ่เอาเป็นใบกระจีกออกจะเอาเขียนน้อยเดียวหนึ่งให้ดีที่เป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ยันยาคู่เพิ่นมาอ่านทางนี้
เฮ้ยผ่าออก
บ่เอาทางนี้เนาะ
จะผ่าออกเลย
เอาหาบังเลย เอาขาออกไปบัง
ขีดไข่ใส่บาทเดียวกันแล้ว
มันบ่งามนะมันน้อยโพดเฮาเพิ่นมักเมื่อแผ่นเพิ่นใหญ่นะ
ไปงามมางามเลย
เอาไว้เอาไว้ตัวนี้แหละ นางคำประเสริฐ
จักสิไปเอาน้ำผู้ใดแหละนางเนาะสุกูก็งงคือกันนะ
นางคำประเสริฐ
โอ้ยโอ้ย
อย่าบอกชื่อบอกนามสกุลขนาดเขาเอิ้นผู้ตายเขาก็ยังเอิ้นบ่ชื่อบ่นามสกุลเขา
ได้เห็ดต้นหนึ่งต้น เห็นแต่ละอันมันบ่ได้คือกันได้แต่ละใบนะ
อย่างแล้วคือกัน
ยาคู่เพิ่นอ่านเดี๋ยวเพิ่นก็เว้าเป็นอยู่แล้วเนาะ
ที่เป็นงาน นี่แล้วเพิ่นก็เว้าให้เบิดบัดนี้
แม่น
เพิ่นก็อวยพรให้เพิ่นก็เว้าให้นะแต่ ถ้าตกทุกข์คอยพ้นจากทุกข์เพิ่นก็เว้าให้เบิดเพิ่นก็มีหยังก็ ถ้าสุขแล้วให้สุขยิ่งๆขึ้นไปเพิ่นก็เว้าให้เบิดของอันใช่ค่ะ เฮาใช้แต่ข้อมูลเฮาซื่อ
มันบ่มีอ่ะ
มันลูกกระเพาะเต็มอยู่เป็น <laughs> คอยใส่ใหม่มานี่เฮ้ยเนาะขนาดเที่ยงกับหลานได้เมื่อกี้นี่
น่ะมันมีบ่ฮะ
หมดแล้วเลย คือหมดไวแต่คือว่าเขาใส่เต็มแท่งเมื่อกี้
จะใส่เฮิงได้เต็มแท่งเบิ่งเจ้าหนีบแน่หนีบมั่งหนีบมั่ง
ข่อยใส่เมื่อกี้นี่ อ่ะออกสิคะ มันก็บอกเลย
มันคล่องอยู่ฮะดีฮะก็ดีอยู่ฮะ
โอ้ยปะนางใจห่อน
ว้ายเข่าปันไดหิ้งห่อนได้นี่
อ้าวนี่
เพื่อ
บ่เอาบ่เอา
งามบ่งามก็สั่งว่ะ ตัวมันเตี้ยอีกได้ต่อไปสิก็เตี้ยอีก
แล้วก็ขึ้นจอมสุดพุ่น
ยังอีก
โตมันอยู่ลุ่มลงมาก็เอาสั้นลงก็เห็ดเป็นวีอ่ะสั่น
เนาะ อะไรสามใบสามใบเลยเนาะ เนาะ
แต่มันใบ2,000ก็ใส่3ใบ ใบพันก็ใส่หลายขึ้น
อ้าว
เห็นแน่ๆเนาะ
แขวงสวรรณเขตมันมีแต่ตัววอตัวคอหาย
เออเห็ดไปโลดขับแม่น้ำโขงไปเหนื่อยๆพุ่น
ยังอ่านได้อยู่แล้ว
โอ้ยยาคู่เพิ่นฮู้จักอยู่ว่ะ ยาคู่เพิ่นก็อยู่สวรรค์เนาะ เขียนไว้หลายเลยลืม
อันนี้ใส่ โอ้ยลาตี
เอาอันนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะ2 4 6 8แม่นบอก4 8 12 14 16 18 20 22 24 26 28 28,000นั่นนี่ก็ได้ที่หน่อยเนาะ
ใส่จำนวนพอบ่
เอาก็ใส่แล้วแต่ละต้นแต่ละต้นนี่แล้วแต่แล้วข่อยเคยเขียนในนี่ข่อยก็เฮ็ดแนวนี้แหละ ท่านนี่
มาเบิ่งหน้าแด้
ข่อยหูแล้วก็ละเพิ่มก็หมดว่ามันหนีบสองข้างนี่
เอาไปอ่ะเมื่อไร โอ้ย
อ่ะ
ลมพัดไปแล้ว
ไปทางไหนมือละ
เดี๋ยวคนเก็บขึ้นมาเลย
มือสิไปแล้วไปเอาดอกดาวเรืองมาใส่ นี่บนใส่บ่มีเป็นใส่ เราก็จะใส่ดอกไม้มัดใส่ไม้
เอาเจ๊จังหนีบก็หนีบเลย
บ่แล้วเห็ดให้มันแล้วโลด
โอ้ใช่ละคอยโตนั่นนะ
บ่ต้องขึ้นไปต้องขึ้นไป ต้องขึ้นไปเดียว
เขาไม่ได้หนีบสองข้างเขาก็หนีบข้างละเสีย เขาก็หนีบละเสีย
นั่นแหละ นี่ลายๆเนี่ยคู่คนแกะยาก
แม่น
เป็นแกะง่ายๆดึงสุดบาทเดียวแล้ว ว่าแต่อย่าหลุดก็พอถ้าหลุดเลย หลุดแล้วเนี่ยคู่บ่ได้เด้มีคนมาเก็บนำหลังเฮาเนี่ย <laughs> ย่างไปทำกันว่าเก็บ
แม่นแล้ว ย่างกับบ่เฮีย
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อ อย่าไปเฮ็ดเด้อ
สิไปหางามหาขี้ลายอยู่
ให้แก่พอ ซื้อข้าว
ของก
ว่าตั
ี
วซอสร้างกันเนาะ ว่าอย่าหัวดิออกโรงเรียนไปดนเลย
อย่าเว้านะหลวง
ตัวหนังสือของอ่ะ
ศิลวัตรเป็นเซียนอยู่ดอกยังทานเป็นเซียนอยู่ดอก
เออยาคู่เพิ่นรู้จักอยู่ดอกเวลาเพิ่นอ่านนะเพราะเพิ่นบ่ได้อ่านตามเฮาเขียนเด้เพิ่นก็ไปแต่เพิ่นมีแต่เอาสื่อเอาบ้านเอาเมืองเนาะ
เอาชื่อซื่อ
ไผสิอยู่อ่านอยู่หั่นเนาะมันมือห่อข้าวนะมันซ่า
เพิ่นก็มีแต่ท่อนมาใส่กันเพิ่นอ่านเอาแต่อันนั้นอาทิตย์อันนั้นบาท
เท่ากี้บ่ กี้หรือกี้
แล้วก็เสร็จอี
เดียว
กี้
เออ
สื่อเท่ากี้
มันเงียบอย่าไปอยากได้ถุงเพิ่นเงินหลายอย่าจัก
โดยเนาะตอนนี้เฮาก็ห้อยต้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็รวมทั้งหมด5ต้นเนาะ แต่ละต้นเฮาก็สิเขียนชื่อเนาะว่าเฮาเฮ็ดให้ไผเฮ็ดให้ไผเนาะแล้วก็จำนวนเงินเนาะของแต่ละต้นเนาะ จำนวนเงินแต่ละต้นก็สิบ่เท่ากันเนาะก็สิมีต้นน้อยแล้วก็ต้นลายเนาะโดย อันนี้ห้อยต้นนี่ก็มีหลายสากเนาะ2สาก3สากเนาะพี่น้องอุ้ยตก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 ล้มล้ม <laughs> ล้มแห้งพี่น้องมื้อนี้ตั้งอยู่กับตกเนาะอันนี้ก็ป้านางเพิ่นเฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะให้อ้ายแล้วก็ ให้ผัวเนาะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเนาะโดย เนาะก็สิมีต้นใบละพันใบ2,000เนาะ โดย อันนี้ก็เฮาไว้เอาลงวัดอันยามอันห่อข้าวประดับดินเนาะเดือน9เนาะ ใกล้สิฮอดเลยเนาะพี่น้องเนาะฮอดวันที่2นี่ก็ สิได้เอาลงไปวัดเนาะโดย สิไว้ไปถวายให้เพิ่น ฮอดมื้อมาแล้วก็สิได้พาป้านางลงไปเนาะ ก็สิลงไปนำกันมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปใส่บาตรพร้อมเนาะ โดยบัดนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC เมิดสุขุสุขคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยก็ขอให้ FC สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ โดยให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะ แต่นี้ต่อไปเนาะ โดย ยุงเมื่อไรลมมาเมื่อกี้นี่ อันลมพัดเนาะ มันก็สิยุ่งๆ ในจักหน่อยเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ มื้อแลงให้เพิ่นแปลงเอาเนาะ โดยบัดนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สบายดีเด้อ ทางหน้าเด้อผู้ สีมืดๆ แน่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ป้านางก็เก็บไว้เลย ป้านางแล้วเลย
เอาขึ้นมาแล้วติ
<laughs> เพิ่นก็สิเอาขึ้นไปไว้แล้วก็สิพากันไปหาหน่อไม้เนาะ ตอนนี้ก็จักโมงเลย 11 โมงเลยบ่จัก สิพากันไปหาหน่อไม้อยู่เตาถ่านเนาะ โดย